วันนี้เราจะมาวิเคราะห์และเจาะลึกศึก LALIGA ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เดือด บาร์เซโลนาปะทะ เรอัลมาดริด กลาซิโก้ที่อาจชี้ชะตาแชมป์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ศึก LALIGA ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดเตรียมลงฟาดแข้งกันในแมตช์ที่อาจตัดสินแชมป์ฤดูกาลนี้ ทั้งสองทีมมีคะแนนห่างกันเพียงเล็กน้อย ทำให้เอลกลาซิโก้ครั้งนี้ไม่เพียงแค่เพื่อชัยชนะ แต่ยังเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของหนึ่งในศึกดาร์บี้ที่ดุเดือดที่สุดในโลกฟุตบอล ทั่วโลกจะจับจ้องไปที่สนามเอสตาดีโอลิมปิกคอมพานีเมืองบาร์เซโลนา ซึ่งเจ้าบ้านบาร์ซ่าจะเปิดรังรับมือเรอัลมาดริด โดยที่เจ้าถิ่นนำเป็นจ่าฝูง ส่วนราชันชุดขาวตามมาติดๆ เอลกลาซิโก้ครั้งนี้จึงอาจเป็นตัวแปรชี้ชะตาการลุ้นแชมป์อย่างแท้จริง อันดับและความสำคัญของเกม ขณะนี้ บาร์เซโลนานำเป็นจ่าฝูงด้วยผลงาน ยี่สิบเอ็ด ชนะ สาม แพ้ มี หกสิบหก คะแนน จากบาร์เซโลนามี สิบเก้า ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ หากบาร์ซ่าชนะจะฉีกหนีเป็น หก แต้ม ส่วนหากมาดริดชนะก็จะทำให้แต้มเท่ากันทันที เพิ่มความเดือดในการลุ้นแชมป์เข้าไปอีกขั้น ฟอร์มทีมและผลงานล่าสุดบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก บาร์ซ่ามีเกมรุกที่ดุดันสุดในลีก ยิงเฉลี่ย สองจุดแปดสาม ประตูต่อเกม พร้อมเกมรับและแดนกลางที่ลงตัว อย่างไรก็ตามพวกเขาเพิ่งตกรอบ ยู ซี แอล รอบรองชนะเลิศจากประตูท้ายเกมของอินเตอร์มิลาน ต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ ส่งผลทั้งเรื่องสภาพจิตใจและความฟิต แต่เป้าหมายในลีกยังชัดเจน คือแชมป์เท่านั้น เรอัลมาดริดแม้ฟอร์มจะไม่สม่ำเสมอ แต่มาดริดชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังในลีก อย่างไรก็ตาม ทีมมีปัญหาอาการบาดเจ็บของตัวหลัก โดยเฉพาะแนวรับอย่างมิลิเตาและอาลาบาที่ส่งผลต่อความเหนียวแน่น แต่ในเกมรุกยังไว้ใจได้จากฟอร์มของเอ็มบัปเป้ที่ยังคงสร้างความหวังให้กับแฟนบอลได้อย่างต่อเนื่อง ผู้เล่นสำคัญที่น่าจับตามอง โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ บาร์เซโลนา ยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตู นำเป็นดาวซัลโว ทักษะการจบสกอร์และการยืนตำแหน่งยังอันตรายเหมือนเดิม คีเลียน เอ็มบัปเป้ ยิงไป ยี่สิบสอง ประตู แปลก สาม แอสซิสต์ ความเร็วและการเลี้ยงบอลสร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งเสมอ ลามีน ยามา บาร์เซโลนา ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี ทำไปแล้ว สิบเอ็ด แอสซิสต์ ความสร้างสรรค์และความมั่นใจในการดวลตัวตัวตัวคือจุดเด่น จูด เบลลิงแฮม เรอัลมาดริด จอมทัพแดนกลางที่มีวิสัยทัศน์ การจ่ายบอลคม และการเติมเกมรุกทำให้มาดริดมีมิติหลากหลาย แท็กติกของทั้งสองทีม บาร์เซโลนา ฟลิกมักใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นการครองบอลและการเปลี่ยนเกมเร็ว แบ็กสองข้างเติมเกมตลอด การป้องกันต้องเล่นให้รัดกุมเพื่อรับมือเกมสวนกลับของมาดริด เรอัลมาดริด อันเชลอตติ ใช้ระบบเดียวกันแต่เน้นสมดุลทั้งรุกและรับ มิดฟิลด์ต้องคอยตัดเกมและเปิดบอลเร็วให้แนวรุก โดยเฉพาะเอ็มบัปเป้ที่จะหาช่องหลังแนวรับบาร์ซ่า อัปเดตอาการบาดเจ็บบาร์เซโลนา อินิโก มาร์ติเนส น่าจะฟิตทัน ส่วน มาร์คอันเดร แตร์สเตเกน ยังพักยาวทั้งฤดูกาลจากอาการเอ็นไขว้หน้าฉีก เรอัลมาดริด มิลิตาวและอาลาบา ยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยอาลาบาเพิ่งกลับมาซ้อม ขณะที่โชอาเมนียังมีอาการกระทบกระเทือนศีรษะ อาจไม่พร้อมลงสนาม ความหลังของเอลกลาซิโก เอลกลาซิโก ขึ้นชื่อว่าเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรี ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ บาร์ซ่าบุกถล่มมาดริดถึงเบอร์นาเบล สี่ศูนย์ ซึ่งกลายเป็นแรงกระตุ้นให้ราชันต้องการล้างแค้นในนัดนี้ ความหมายทางวัฒนธรรมและระดับโลก เอลกลาซิโกไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ทางการเมือง สังคม และภูมิภาคระหว่างคาตาลันและสเปน เป็นเกมที่คนทั้งโลกจับตา และร่วมสัมผัสบรรยากาศสุดเข้มข้นเสมอ บทสรุป นี่คือเกมที่เดิมพันด้วยแชมป์ลีก ฤดูกาลที่ใกล้จบลง ทั้งสองทีมไม่มีทางยอมกันง่ายๆ แฟนบอลทั่วโลกเตรียมรับชมเกมสุดมันที่เต็มไปด้วยแท็กติก ลูกยิงสุดสวย และความเข้มข้นตามสไตล์เอลกลาซิโกอย่างแท้จริง วิเคราะห์ราคาต่อรองแบบเอเชียนแฮนดิแคป บาร์เซโลนาต่อ ลบ ศูนย์จุดสองห้า versus เรอัลมาดริด บวก ศูนย์จุดสองห้า ราคาบางเจ้ามองว่าบาร์ซ่าได้เปรียบเล็กน้อยจากการเล่นในบ้าน ความหมายของราคา ต่อ ลบ ศูนย์จุดสองห้า ถ้าเสมอ คืนเงินครึ่งหนึ่ง รอง บวก ศูนย์จุดสองห้า ได้เงินครึ่งถ้าเสมอ ได้เต็มถ้าชนะ สถิติที่น่าสนใจ บาร์ซ่า ชนะ สี่ จาก ห้า เกมให้หลังสุด มาดริดไม่แพ้นอกบ้าน หก นัดติด แต่เกมรับยังมีจุดอ่อนจากตัวเจ็บ วิเคราะห์ราคาต่อรองแบบเอเชียนแฮนดิแคป บาร์เซโลนาต่อลบ ศูนย์จุดสองห้า เรอัลมาดริดบวก ศูนย์จุดสองห้า ราคาบางเจ้ามองว่าบาร์ซ่าได้เปรียบเล็กน้อยจากการเล่นในบ้าน ความหมายของราคาต่อลบ ศูนย์จุดสองห้า อีกเวนึงถ้าเสมอคือเงินครึ่งหนึ่ง รองบวก ศูนย์จุดสองห้า อีกเวนึงได้เงินครึ่งถ้าเสมอ ได้เต็มถ้าชนะ สถิติที่น่าสนใจ บาร์ซ่าชนะ สี่ จาก ห้า เกมไหหลังสุด มาดริดไม่แพ้นอกบ้าน หก นัดติด แต่เกมรับยังมีจุดอ่อนจากตัวเจ็บ สรุปแนวโน้ม รองเรอัลมาดริด plus ศูนย์จุดสองห้า น่าสนใจกว่าในเกมกดดันสูง และมีช่องโต้กลับ กลยุทธ์การเดิมพัน and วิเคราะห์ตลาด เต็มเวลาโอกาส สอง หน้า เสมอหรือมาดริดชนะ เหมาะสำหรับเกมที่สูสีและมีความกดดันสูง สูงต่ำ สองจุดห้า ประตู ทั้งสองทีมยิงเฉลี่ยเกิน สอง ลูกเกม และต้องการชนะ แซฟแนะนำสูง สองจุดห้า ประตู คำแนะนำการเดิมพันตัวเลือกปลอดภัย สูงกว่า สองจุดห้า ประตู ตัวเลือกมูลค่าสูง กลยุทธ์ที่เป็นไปได้ สองถึงสอง หรือ สองถึงหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่ง ผู้ทำประตูแรก โอ เลวันดอฟสกี้จุดโทษ ลูกตั้งเตะ โอ เอ็มบัปเป้สวนกลับเร็ว สิ่งที่ต้องคำนึง จิตวิทยา บาร์ซ่าชนะ สี่ถึงศูนย์ ในนัดล่าสุด จะมั่นใจหรือประมาท ความฟิต บาร์ซ่าเพิ่งเล่นต่อเวลาใน ยู ซี แอล ตัวเจ็บ มาดริดยังไม่มีแนวรับตัวหลัก อาจต้องใช้กามาวินกาหรือโชอาเมนีถอยมาเล่น ทั้งหมดนี้ชี้ว่าเกมนี้อาจเปิดหน้าแลกกันมากกว่าที่คิด การทำนายผล สกอร์ที่คาด เสมอ สองสอง ตัวเลือกเดิมพันแนะนำ สูงกว่า สองจุดห้า ประตู สอง เรอัลมาดริดบวก ศูนย์จุดสองห้า สาม ผู้เล่นยิงประตู เลวานดอฟสกี้ หรือเอ็มบัปเป้ยิง ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แมตช์นี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลของคุณ และกดติดตาม Re ศูนย์เจ็ด Channel เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์ การสนับสนุนของคุณคือพลังในการเดินหน้าของเรา